สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนยิงดิสนะครับ ขั้นแรกเราเข้าไปที่ config นะครับเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นมาเปลี่ยนโทเค็นตรงนี้นะครับ โทเค็นคือตรงนี้นะ หลังจากเราเปลี่ยนโทเค็นก็กด run admin นะครับ ที่แอป HG Workshop ได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็คือมันจะมีคำสั่งประมาณ เจ็ด คำสั่งนะครับ ก็คือขั้นแรกนะครับ อ่ะคำสั่ง ban all นะครับ ก็คือแบนทุกคนที่อยู่ในดิสนะครับ ก็คือ อัศเจรี ban all แล้วก็คัดลอก ไอ ดี Discord ที่เราจะแบน all นะครับ นี่นะครับ ก็มันจะแบนทุกคนที่อยู่ในดิสนี่นะครับ ก็คือหมด อ่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราใช้คำสั่ง อัศเจรี clr ก็คือมันจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็คือ อ่ะ ผมจะ delete ก็คือใช้คำสั่งที่ ห้า นะครับ คือ delete channel นะครับ ก็คือใส่ hg delete channel ไปเลยนะครับ ก็คือหลังจากมัน delete channel นะครับ ไม่มีห้องนะครับ เราก็สร้างห้องมั่วๆมาสักห้องหนึ่ง หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับ clr นะครับ อ่ะหลังจากกลับมาเหมือนเดิมนะครับ อ่าคำสั่งต่อไปก็คือคำสั่งสร้างห้องนะครับ อ่ะจำนวนห้องนะครับ เราใส่เป็นสักห้าสิบอ่าชื่อห้อง hg นี่นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะสร้างห้องมา ห้าสิบ ห้องนะครับ อ่ะเหมือนเดิมนะครับ อัศเจรี h lr นี่ครับมันจะกลับมาเหมือนเดิมครับ หลังจากมันกลับมาใช่ไหมครับ อ่า อันนี้คือคำสั่งที่สามนะครับ คือเปลี่ยนชื่อห้องนะครับ ก็คือห้อง hg นะครับ เราจะเปลี่ยนชื่ออะไรแล้วก็ใส่ไปเลยครับ อ่า hg พวกกอนนะครับ พวกกอนท็อปนะ นี่ครับ หลังจากเราใส่เสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นห้อง hg พวกกอนทำครับ ต่อไปก็คือเราจะเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือชื่อเซิร์ฟเวอร์จะเป็น hg ตรงนี้นะครับ ก็คือเราใส่ไปเลยครับ hg server name นะครับ แล้วก็เราเปลี่ยนเป็น hg อัศเจรีสองตัวนี่นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะ hg อัศเจรีนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็คือจะเป็นคำสั่งที่หกนะครับ ก็คือมันจะลบห้องด้วย สร้างห้องด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มบทบาทนะครับ ก็คือจำนวนเราเอาไปสักห้าสิบอ่า ชื่อห้อง hg h hg อัศเจรีไปสามอัศเจรีนะนี่นะครับ มันก็จะลบห้องเดิมนะครับ ห้อง hg ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะสร้างห้องใหม่นะครับ ก็เป็นห้อง hg นะครับ นี่นะครับ อ่ะ พอหลังจากสร้างเสร็จใช่ปะครับ เราก็เข้าไปดูนะครับ ตรงที่บทบาทนะครับ นี่นะครับ HG S J เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจ ใครสนใจอะไรก็สามารถเข้ามาได้นะครับที่ HG Workshop นะครับ นี่ครับ Dis- Discord จะเป็น Discord Discord นี้นะครับ สามารถเข้ามาได้ทุกคนสามารถเข้ามาได้นะ นี่ Discord นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง Dis คอมเมนต์หรือว่า YouTube นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจอะไรสามารถติดต่อได้มีทุกอย่างนะครับทุกอืม